สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ก็ เจอกันตอนขับรถอีกแล้วค่ะ เพราะว่าทุกคนก็มีภารกิจนะคะเพื่อนๆ เจอกัน พูดคุยกันก็ช่วงการเดินทางค่ะ ก็มีภาพให้ได้ชมนะคะเพื่อนๆ ชมภาพชม เขาเรียกว่าการสัญจรนะคะ ของเพื่อนร่วมทางนั่นเองค่ะ ต้องขอประทานอภัยด้วยนะคะ เสียงก็ยังไม่ได้โอเคเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ดีขึ้นเยอะเลยค่ะ อาจจะเป็นหวัดนะ เป็นหวัด ก็เป็นยาวนานอยู่เหมือนกันนะคะ ตั้งแต่เข้าไปนอนพัก กลับออกมาก็มาอยู่บ้านได้แป๊บหนึ่งก็ติดหวัดอีกแล้วค่ะเพื่อนๆ มีไอแล้วก็เสียงแห้งนะคะ เสียงแหบเสียงแห้ง ตอนนี้กำลังจะกลับเข้าบ้านค่ะเพื่อนๆ มาถึงหน้าหมู่บ้านแล้วนะคะ ค่ะ เข้าหมู่บ้านมาแล้วค่ะ พอเข้ามาในหมู่บ้านก็รู้สึกสงบขึ้น แล้วก็ปลอดภัยขึ้นค่ะเพื่อนๆ แบบนี้แหละเนาะที่เขาเรียกว่า ที่ไหนก็ไม่เหมือนบ้าน ก็ขอบคุณเนาะ ขอบคุณ ทุกสิ่งอย่าง ขอบคุณความสุข ขอบคุณความสงบ และก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้กันเสมอมา บรรยากาศก็เดิมๆนะคะเพื่อนๆ แต่ก็จะมีเปลี่ยนไปมั่งคือท้องฟ้าค่ะ ท้องฟ้าก็จะมีสว่างมีมืด บางวันก็มีมืดครึ้มช่วงนี้น่าจะเป็น ช่วงหน้าฝนพายุก็เข้าบ่อยๆนะคะ ทุกคนก็ดูแลตัวเองด้วยนะคะ วันนี้ท้องฟ้าก็แจ่มใสอยู่ เหมือนกัน แต่ว่าก็ไม่ทราบว่าจะเป็นได้นานแค่ไหน เดี๋ยวก็มืดใหม่แล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวช่วงฟ้ามืด วันนี้จะต้องมีการเดินทางอีกนะคะ ช่วงบ่ายค่ะ ช่วงบ่ายๆแก่ๆนิดนึงค่ะ ในหมู่บ้านพี่ชูก็ จะมีความสงบนะคะเพื่อนๆ เงียบ ก็เป็นความสุขอีกแบบหนึ่งนะคะ หมู่บ้านพี่ชูนี่อยู่แบบมีความสุขค่ะ ถ้อยทีถ้อยอาศัยค่ะ เนี่ยค่ะ ขอบคุณ